บอนสีที่สภาพ ไม่ดีนะครับโทรมๆ ใบใหม่ไม่ขึ้นใบเหี่ยวยุบตัว หรือเนี่ยครับหลอดใหม่มาก็หงิกๆอย่างเงี้ยนะครับ สภาพไม่ดีเลย แบบนี้นะครับผม จะรื้อเลย รากเขายังดีอยู่นะครับรากขาว มีรากดีถ้าคงจะมีรากที่ไม่ดีอยู่ด้วยนะครับ จะเป็นโรคแล้ว โอ้รากดีนะครับ รากยึดดีอยู่แต่ว่าลำต้นแย่แล้ว เพราะว่าดินนี่ก็ดูแบบ เน่าๆนะครับ เนี่ยรากดีนะครับอย่างเงี้ยถือว่ารากดีมีรากขาวแกนยึด สวยหมดเลย หัวใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย รากดีแต่รากไม่ชัยลงล่างนะครับโอ้โหนี่ข้างล่างรากแย่รากเสียนะครับ ข้างบนยังดีอยู่มันก็เลยพอที่ทำให้ เลี้ยงลำต้นขึ้นมางอกใหม่ได้แต่ว่าข้างล่างเนี้ยไม่มีรากที่จะชอนชัยไปถึง ไหนแล้วนะครับ ทางที่ดีรากก็คือควรจะลงไปถึงทะลุกระถางนะครับ ดำๆนี่คือแย่ แบบนี้ในหัวอาจจะมีเละๆอยู่นะครับ ล้างก่อน ล้างรากเลยครับ อันนี้คือการรื้อหัวล้างรากนะครับ เนี่ยตรงดำๆอย่างเงี้ยเนี่ย รากดำๆเนี่ยนะครับ เราก็จะดึงออกเลยดึงออกให้หมดเลยครับ ดึงออกให้หมดรากที่ดำๆนะครับเนี่ยผมล้างแล้ว เอาดำๆเนี่ยดึงออกหมดเลยเหลือรากดีไม่กี่เส้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะผมก็ จะเอามา แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำไว้ ต้นนี้คือต้นที่เรารื้อมานะครับหัวเขามีเละๆเละๆอยู่นะครับผมก็เลย เอาตรงเละๆเนี่ยทิ้งไปให้หมดให้เหลือแต่หัวแข็งๆไว้นะครับ เห็นว่าอันนี้รากไม่มีเลย เดี๋ยวเราต้อง มาทำการล้างหัวล้างราก แล้วก็ชำน้ำไว้ก่อนนะครับ ผมจะใส่ ยากันเชื้อรานะครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้ นี่ เขามีสัดส่วนบอกข้างถุงนะครับ แต่ผมก็ <laughs> กะกะเอาไปก่อน ใส่ไม่เยอะครับเพราะน้ำผมน้อย ใส่แค่นี้พอ แล้วก็ผมจะใส่ โอ้เอสนี่ไม่ใช่นะครับเอสนี่ <laughs> เอาใส่ปากนะครับ เอาไว้ดื่ม เอสไม่ใช่ ผมก็จะใส่ อันนี้ไม่ใช่เกลือนะครับ <laughs> เป็นกระป๋องเกลือแต่ไม่ใช่เกลือ ผมจะใส่มันเป็นเหมือนปุ๋ยน้ำครับ นิดนึง นิดเดียว ปลายช้อนนะครับ นิดเดียว ใส่ไป อันนี้คือเหมือนปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ช่วย เหมือนเร่งรากอะครับ ถ้าใครมี B1 ก็ใส่ B1 เลยนะครับ ใส่ยากันเชื้อราแล้วก็ใส่ เร่งราก B1 ถ้าไม่มี B1 ก็พวก ลิโพเครื่องดื่มชูกำลังอะไรเงี้ยครับ ใส่ไปฝาหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรของโบราณนะครับ ที่เขาใส่ใช้ ลิโพกระทิงแดงอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เคยใช้ดีครับ คือ B1 นั่นเองนะครับ เพราะว่าวิตามิน ในนั้นนะ <laughs> มีสาร เหมือนเลยเหมือน B1 เลย ก็คือ B1 นั่นแหละครับ แต่อันนี้ผมใส่นี่เป็นไอ้นี่แทน แช่ไว้ก่อนครับวันสองวัน พอเราพอดูพอหัวสะอาดรากสะอาดนะครับ เราก็เอาไปปลูกใหม่ อย่างหัวเนี้ยอย่างต้นชมพูเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรากงอกออกมานิดนึงผมก็จะไปปลูกใหม่แล้วครับแช่ไว้ก่อน วันสองวัน รอดูความสดชื่นของเขานะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับการลื้อหัวล้างราก ฝากติดตามรังบอนคอนวันด้วยครับเดี๋ยวเอา2ต้นนี้มาให้ชมใหม่